ครับเดี๋ยวอันนี้นะครับส่งงานนะครับก็คืออาการชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวนี้นะได้ทำการเปลี่ยน U2 กับสายแพรไปนะครับ อันนี้ก็ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมลองชาร์จแล้วเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์เข้าแล้วนะครับ ส่งงานเลยนะครับ จาก นครนายก นะครับ ตัวนี้นะครับ อาการมาก็คือชาร์จไม่เข้า แล้วก็เครื่องกินแบตนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน U2 กับสายแพรไปนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกัน 1 เดือนนะครับ พร้อมส่งกลับนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ มีความ กรุณานะครับ ที่ส่งเครื่องมาให้ผมซ่อมนะครับ ผมก็จบงานให้แล้วประกัน 1 เดือนนะครับ มีอะไรก็ดูแลกันไปนะครับ ก็ท่านใดสนใจที่อยากจะส่งเครื่องมาซ่อมกับผมนะครับ ก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับ ที่ ติดต่อที่ Facebook ผมก่อนก็ได้นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ก็คือ 0835414498 นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปลี่ยน IC U2 ให้ 1 เม็ดนะครับ แล้วก็สายแพร1เส้นนะครับ อันนี้สายแพรเก่า นะครับ นี่สายแพรเก่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะเป็น U2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมวางไว้นี้นะครับนะที่ทำการเปลี่ยนให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2อย่างนะครับ ก็ราคาก็เป็นกันเองนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองทักมานะครับ อาการชาร์จไม่เข้าหรือว่าเครื่องกินแบตนะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ เรายินดี ดูแลให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ นะที่ ส่งเครื่องมาซ่อมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ